สวัสดีค่ะ เจอกับอันนี้อีกแล้วเนาะค่ะเนาะมื้อนี้เนาะช่วง สายๆใกล้สิเที่ยงเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้อลีก็มาอ้างแนวกินพี่น้องแบบอาหารบ้านๆอีกแล้วเนาะค่ะเนาะอาหารเฮามีหยังเนาะเมนูนี้เมนูมื้อนี้กันเนาะค่ะเนาะ ทอดปลาค่อค่ะทอดปลาค่อกับแจ่วนะคะเนาะอลีเฮ็ดแจ่วพริกผงเนาะค่ะเนาะ กินต้มผักกับบัดนี้ผักกับเพิ่นกะ มีผักกาดขาวแล้วก็กะหล่ำ กะหล่ำเป็นหยังเนาะมีเขาเอิ้นคนเหนือเขาเอิ้นอะ
กะหล่ำปลี
สีแดงๆอะเอ้ยไม่ใช่แหลมๆอะไม่ใช่สีแดง
กะหล่ำปีนั่นแหละ
กะหล่ำปีพันอีกพันหนึ่งใช่ไหม
อืม
อันนี้เอากะหล่ำปีแบบที่มันเป็นหัวแหลมๆนะคะบ่แม่นเป็นแบบกลมๆเนาะค่ะเนาะอันนี้มันสิหวานกว่ามันสิหวานกว่ากลมๆเนาะค่ะเนาะแล้วก็ผักพายแล้วก็เห็ด นี่ค่ะนางรมหลวงเนาะค่ะเนาะ กินอาหารบ้านๆค่ะมื้อนี้บ่ได้ไปไสค่ะ <laughs> อยู่ในห้องเนาะค่ะเนาะ มาค่ะมากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเข้ามาเบิ่งอ้ายรีก็อย่าลืมเนาะค่ะเนาะกดถูกใจเนาะค่ะช่องอ้ายรีคนภูพานเนาะค่ะเป็นกำลังใจให้อ้ายรี แหน่เนาะค่ะเนาะ ลีจะได้แบบ ได้เฮ็ดคลิปแบบว่าใหม่ๆให้พี่น้อง ได้แยงได้ชมได้เบิ่งเนาะค่ะแล้วก็เห็นหน้าอ้ายรีเปิ้นเวิ้นซุมื้อเนาะค่ะเนาะ มาค่ะอ้ายรีบ่เว้าหลายแล้วบัดนี้ยาวค่ะบัดนี้ กินข้าวก็สิบ่หลายดอกค่ะพี่น้องเพราะว่าอาลีกินนี่แหละค่ะกินโปรตีนแล้ว
เป็นไงบ้าง หัวแหลมเป็นไงบ้าง
หวาน อาลีมัก เอิ้นผักกาดเอิ้นกะหล่ำหัวแหลมค่ะ มันสิออกหวานๆค่ะ กินกับตำบักหุ่งแซ่บค่ะ จานก็ต้องมาล้างก่อนนะคะเนาะ น้องมิ้ว เอาบักแตงมาไอ้ไหน ปลาค่อค่ะ สิปิ้งกับบ่ได้ค่ะมันมีหมูปิ้ง
อันนี้คือน้ำกินใช่ไหม
น้ำกินไหมพี่ น้องมิว เอาน้ำกินมาให้ไอพี่ มาเด้อค่ะมากินข้าวนำกันค่ะ แตงกลับพร้อมค่ะ ผักเป็นสวดจะโก้อยู่ค่ะ เห็ดค่ะ กินต้มผักอะค่ะ มันสิหวาน เขาต้มนิดหน่อยหนึ่งไปต้มอะไร
นก นกอะไรนะ
ช่วงยามฮ้อนมันจะเป็นสิแหละมันจะชอบฮ้อง ฤดูหนาวไม่เคยได้ยินใช่ปะ
นกอะไรมันนกอพยพมาหรือเปล่าไม่รู้
ฤดูร้อนอยู่
อืม
ฮ้อนโทษ ปลาขอซื้อมาค่ะเนี่ย
อากาศนี่อร่อย ขลัง
ลำเลี้ยงนะ
กลามแบบเนี้ยอร่อย
ลำแหลมมันนะ
อืม
มันจะออกหวานๆแล้ว ออกหวานๆกรอบๆ เสื้อออกค่ะบ่มี พัดลมบ่ได้เปิดเนาะ
หมดเลยเหรอ
เขาต้มนิดหน่อยหนึ่งบ่ได้ต้มอะไรอ่ะ
ทำไมอ่ะ กลัวไม่หมดอ่ะ กลัวมันไม่หมดอ่ะ หรือว่าแบ่งแล้ว
กลัวมันกินบ่หมดไงเขาเลยไม่ต้มอะไร ปลาค่อค่ะ ผลงานเยอะ แตกก็เต้นแล้วค่ะมันนี่ ฮ้อน อิ่มแล้วค่ะเนี่ยลาพี่น้องแล้วค่ะ พอมาซ้ำนี่เลยกินเลย โปรตีนเนาะค่ะเนาะ มันสองบ่วง ก็เลยแบบ <coughs> บ่ค่อยหิวข้าวปานใดค่ะ กินโปรตีนไปแล้วอะแล้วก็กินข้าวจักหน่อยไปพร้อมเนาะค่ะเนาะมันก็ได้รับสารอาหารแบบโอเคอยู่ค่ะ ค่ะลีกะลาพี่น้องเนาะค่ะเนาะด้วยเมนูนี่แหละค่ะบ้านๆเนาะค่ะเนาะ บ้านๆเพราะว่าช่วงนี้ก็โรคภัยมันก็ หลายเนาะค่ะเนาะไปไสมาไสจั่งซี้ก็ระวังกันเนาะค่ะเนาะอลีก็ระวังคือกันจั่งซี้ เพราะว่าจังหวัดอลีก็พิษณุโลกก็เป็นแล้วค่ะคนหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ไปไสก็ดูแลสุขภาพกันดีๆเด้อพี่น้องอลีก็ลาละค่ะ เข้ามาเบิ่งอาลีอาลีก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องคนเพื่อนใหม่แล้วก็เพื่อนเก่าเนาะค่ะเนาะที่มาให้กำลังใจอาลีตลอดเนาะค่ะเนาะอาลีขอบคุณหลายๆค่ะอาลีก็ลาละค่ะสวัสดีค่ะ พ้อกันใหม่ค่ะคลิป